เจ๋งไว้เฮ้ย วันนี้แหละตะวันดับจะสาดแสงขวางขบวนเสด็จให้ดู ดูเป็นตัวอย่างกันไว้นะ
ถนนก็ถนนประชาชน มีปัญหาอะไรพี่
จะรีบไปไหนเดี๋ยวผมจะปล่อยผมจะรีบไป
ไม่ขบวนพี่รีบไปไหน
คลิปนี้เป็นคลิปที่ตะวันทานตะวันโพสต์เองด้วย
เกมเลยแม่บุ้งช้างลากเปิดทางสว่างให้แล้วกูจะอดอาหารจนตุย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  กูกำลังจะตุยใครช่วยกูได้ใครก็ได้ช่วยกูด้วยพากูไปหาหมอทีกูยังไม่อยากตุยอ่ะ
เฮ้ยถึงซีนพ่อแล้วล่ะลูกพ่อจะได้ฉายแสงบ้าง <laughs> ผมขอยื่นประกันตัวคดีป่วนขบวนเสด็จ
โอ้ย ยื่นประกันเพราะสาเหตุอะไรอะคะ daddy ตะวันดับอับแสง
ลูกผมอดอาหารจนร่างกายสู้ผอมคุณไม่เห็นหรือ
กูว่าลูกมึงผอมอยู่แล้วปะวะอีดอกพวกกูเห็นลูกมึงทรงเอแบบนี้มาแต่ไหนแต่ไรแล้วนะ
เฮ้ยไม่อนุมัติได้ไงวะแล้วถ้าลูกสาวสุดเริ่มกูตุยนี่ใครจะรับผิดชอบ
โอ้โหยถ้าพอลูกมึงผอมเราได้ออกจากคุกศาลท่านคงปล่อยออกมาแม่งทั้งประเทศแล้วมั้งไอ้เน่ง
อยากป่วนเองอยากอดเองแล้วจะตุยอีหานจิกพ้องถามว่าใครจะรับผิดชอบก็พ่อมันนั่นแหละอีดอก
ให้เสียงภาษาไทยโดย คิงโพแดงนะจ๊ะเจ้านายเอ๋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 ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้คิงกันด้วยนะจ๊ะ